สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้กะอยู่หม่องเก่าจุดเก่ามุมเก่าเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> อย่าฝ่าวเบื่ออย่าฝ่าวรำคาญวิไลเด้อจ้าเนาะ กับมื้อนี้ก็สิ มาเว้าความประทับใจเนาะจ๊ะเนาะมาเว้าความประทับใจวิไลก็ขี่มอไซค์ไปแล้วก็ ในหมู่บ้านถัดไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าที่ถัดจากหมู่บ้านวิไลไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะพอดีกะไปพ้อ FC อันเขาเจ้าก็ว่าอันยายหยองว่าซั่นว่าอัน คือเพิ่นก็เอิ้นตามชื่อเล่นเนาะจ้ะเนาะ อันนั้น ข้อยติดตามเจ้าเด้ข้อยติดตามข้อยมักเบิ่งเจ้าไปเที่ยวหันเที่ยวนี่โอ้ยเพิ่นก็เห็นวิไลไปเที่ยวขอบคุณเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจวิไลเนาะจ้ะเนาะตอนนี้อยู่เมืองไทยก็ฟังวิไลเว้าเม้ามอยไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่า อัน ตามที่พี่น้องเห็นแหละค่ะเฮียนวิไลก็ซ้ำคือเห็นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะย่างออกไปกับกำแพงเนาะจ้ะเนาะหน้ากำแพงก็เป็นตะพื้นปูนเนาะจ้ะเนาะ มุมต้นเศรษฐีวินสันกับมุมที่นั่งเว้ากับพี่น้องป้องไปก็ถ้าบ่เฮ็ดเวียกในสวนก็อยู่หม้องนี้ล่ะจ้ะอยู่หม้องนี้อยู่ตรงนี้อยู่จุดนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากะเฮียนก็มีซ้ำสิเห็นน่ะเนาะเฮียนปุรูปุโสเฮียนห่างๆพังๆนี่แหละค่ะ <laughs> แต่ว่ากะให้วิไลได้สุขหัวนอนนี่ก็เป็นความภูมิใจของวิไลเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่ให้วิไลมาเนาะจ้ะเนาะตอนอยู่ไทยก็ฟังวิไลเว้าเมามอยไปก่อนคือว่านั่นล่ะแต่ถ้าวิไลไปหาพ่อใหญ่วิไลจังสิมีโอกาสได้ไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะจังได้ไปหม่องหันไปหม่องนี้เพราะว่าไปกับรถคือว่าน่ะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะดีใจที่ได้เห็นพี่น้องหรือว่าได้เห็นเพื่อน FC เนาะจ้ะเนาะให้กำลังใจมาแล้วก็ เห็นวิไลก็จำวิไลได้เนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะกับบางเที่ยก็อยากอายอยู่เด้พี่น้องจ้าบางเที่ยก็อยากอายพี่น้องบางเที่ยก็อยากอายคนในหมู่บ้านอยู่แต่ว่าอันอีนี่มันบ้าบ่มันนั่งเว้าผู้เดียวอีนี่มันบ้าบ่มันไปเฮ็ดหยังมันย่างคุยอยู่ผู้เดียวบ่ได้บ้าเด้อจ้ะ <laughs> วิไลเต็มอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> วิไลบ่ได้บ้าจ้า <laughs> แต่วิไลบ่ได้คุยผู้เดียวเด้ค่ะ วิไลคุยกับพี่กับน้อง วิไลคุยกับเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ วิไลคุยกับพี่ๆทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลแล้วก็เบิ่งคลิปของวิไลแล้วก็ให้กำลังใจกับคลิปวิไลมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจวิไลมาสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะก็คือมาเว้าให้ฟังว่าดีใจภูมิใจเนาะจ้ะเนาะที่ พี่ FC เนาะจ้ะเนาะเพิ่นทักมาแล้วก็เพิ่นก็ให้พ่อ FC ทักทายวิไลก็วิไลดีใจอีกบวกหนึ่งก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะเนาะตอนอยู่เมืองไทยก็เห็นวิไลจังซี่ก็นั่งเว้าเม้ามอยนั่งคุยนั่งเว้ากันไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าแต่ถ้าไปหาพ่อใหญ่ เอาเพิ่นถามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นถามมาว่า บ่คิดฮอดพ่อใหญ่ติว่าซั่นว่า คิดฮอดก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดก็ได้แต่คิดฮอดนะ คิดฮอดแต่กอดบ่ได้นั่นล่ะ <laughs> คันถามติดฮอด หยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้นั่นล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเอาไว้มื้อหน้ามื้อใหม่ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้วิไลก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะจ้ะเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีจ้า